กราบสวัสดีครับ วันนี้ <laughs> Wiang kosai บอนสี จะมาไล่ มาไล่ไอ เอาบอนสี จากซุปเปอร์แวร์เอามาใส่ไอ้กระถาง ต้อนรับสงกรานต์โอ้ยเพลงก็สนุกครับวันนี้ เป็นวันพฤหัสบดีที่สี่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนหกเหนือ เดือนสี่ใต้ อันนี้ก็เดือนนี้ก็เสียนั่นแหละ ล้านนา เสียวันอังคารวันเดียว ครับ วันนี้จะขอ ลงไลฟ์ก่อน เพราะว่าไอ้โทรศัพท์มันตัด ก็ขอ อำนาจบารมีพระพุทธองค์ จงคุ้มครอง ครอบครัวของท่าน ให้พ้นพยันตรายต่างๆทั้งปวง ขอให้เจริญ ลาภเจริญทรัพย์ เจริญสุข เจริญโชค และขอให้ทุกๆคนโชคดี ครับผม โชคดีครับ ก็ ก็ขอให้คำพุทธศาสนาสุภาษิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอยู่ว่า ปาปานัง อักนังสุขัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเหตุให้พบความสุขครับ การไม่ทำบาป <laughs> ทั้งปวง อ่าอุ้ยเพลงสงกรานต์ สนุก เออ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ มันกวนไม่ทันเอาอันนี้ก่อนนี่ก่อนข้างล่าง ข้างล่างนี้ใส่ไอ้ไอ้ ไอ้ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวเนี่ยรองก้นเนี่ยรองก้น ต่อไปก็ใส่สตาร์เกิลจี นี่สตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจีไปหน่อย เอาเอาวางก่อนอันนี้แล้วก็ใส่ออสโมโคสนี่ ออสโมโคส นี่ อย่าอย่าให้เยอะมัน ออสโมโคส นี่ อ้าวทีนี้ก็ เอาน้องออกมาดูสิดูสิดูสิอันนี้เดือนไอ้ วันที่เก้าเก้ามีนาโอ้โหสวยมากเลยดูดินี่ <laughs> โอ้โห โอ้ ชูช่อ ออกมาอยากสวยอยากงามแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาออกก่อน ไหนอะเอาไม้ไปไว้ไหนแล้วไม้จิ้มอ่ะเอ้ย วางไหนแล้วเมื่อกี้เอาอันนี้เก็บไปก่อน ไม้จิ้มไม้จิ้มเอาออกเอาออกเอาออกดูซิดูซิอ่าอ่านี่ไอ้จิ้มนี่จิ้มนี่จิ้มนี่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวจะไม่ทัน โอ้ยลากยาวโอ้โหนี่ลากลาก ลากได้พร้อมแล้วนี่เอาน้องลงไป นี่ <laughs> เออวันนี้จะมีพี่เขามาไลฟ์ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าถ้าชื่นชอบก็ทักมาเนอะสวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาน้องออกก่อน เอาน้องลองก่อน สวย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 ทั้งนั้น ไอพี่เขาก็โอ้โหพุ่งแล้วเขาเรียกภาษา ภาษาทางบอนสีเขาเรียกว่าพุ่งพุ่งนี้เจริญงอกงามเอาไปปลูกนี่ไม่มีปัญหาเลยนะ รับรอง เป็นอะไร ประกันคุณภาพ <laughs> นี่ เรียบร้อยแล้วได้ได้ได้กี่กระถางแล้วโอ้โห นี่ ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำอีก นี่เอาให้ เอฟ ซี ดูว่าทำยังไง เดี๋ยวเราเราเสร็จแล้วก็ไปใส่ตู้อบ เอ้ยฟังเพลงสงกรานต์เนี่ยสนุก เออปีนี้อะไรอ่ะ นางสงกรานต์น่ะชื่ออะไรวะ มโหธร ภาษาไทยอ่ะ มโหธรเทวี <laughs> ถ้าเป็นภาษาบาลี มโหธระเทวี แปลว่าอะไรอ่ะ เทพธิดา ผู้มีท้องใหญ่ไม่ใช่ตั้งครรภ์นะเทพธิดาเขา เออปีนี้ นางสงกรานต์ชื่ออะไรมโหธรเทวีหรือมโหธระเทวี เป็นเทพธิดาผู้มีท้องใหญ่นี่ เออตำนาน นางสงกรานต์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีนามว่านางมโหธละเทวีหรือ นางมโหธรเทวี ทรงพาหุรัตเหน็บ <laughs> เหน็บ เหน็บทัดดอกสามหาวโอ้ ปีนี้ เหน็บเหน็บดอกสามหาว สามหาว พาหุรัตทัดดอกหรือเหน็บ สามหาวคือผักตบชวา <laughs> เยอะแยะผักตบชวา เออ สามเหน็บผักตบชวาเด้อ อาภรณ์ประดับนั้นเอาเป็นแก้วกับนิน นินรัต ส่วนส่วนภักษาหารปีนี้เขากินอาหารอะไรเนื้อทราย <laughs> เนื้อกวางไม่ใช่อีเก้งถ้าอีเก้งเนี่ยโอ้โห เลือกเลือกภักษาหารอีเก้งเออเนื้อกวาง มือขวาหรือพระหัตถ์ขวา ถือจักรเนี่ย พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล ตรีศูลอะไรอ่ะจักรก็ก็จักรไอ้นั่นอ่ะที่ขว้างจักรนะนะ ซ้ายไอ้ขวาจักร ขวาถือจักรซ้ายถืออะไร <laughs> ตีศูนย์อ่ะตีศูนย์ไอ้สามง่ามนะ <laughs> ไอ้สามง่ามนะเหมือนอะไรอ่ะเหมือนอะไรอ่ะ พญายมหรือเปล่าที่ถือไว้นั่นแหละไอ้ตรีศูลเขาเรียกว่าตรีศูล <laughs> เสด็จนอน ลืมตา ไม่กระพริบเนี่ยมืนตาทางเหนือว่ามืนตา <laughs> โอ้เสด็จนอนก็ไม่หลับลืมตาไว้มืนตาไว้เออ มาเหนือหลังอะไรอ่ะ นั่งอ่ะ นั่งหลังอะไรอ่ะ เออมาเหนือหลังมยุราแปลว่าอะไรอ่ะ อ่ะมยุรา นางเอกเนี่ยชื่อมยุรา ธนบุตรเลยมยุราอะไรแต่ก่อนอ่ะใครชื่อมยุราบ้าง <laughs> โอ้ยนั่งหลังของมยุราแปลว่านกยุงนี่นกยุงลำแพนนะมันสวยมากเลยชื่อมยุราเนี่ยเป็นคนสวยเอวอ้างบางเอวบาง เป็นพาหนะเนี่ยนกยุงลำแพนนั่นแหละ เออรู้อันละ <laughs> สามประโยคจิ๊บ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  <laughs> หางอะไรถ้าอย่าหางอึ่งก็ เกินไปหางอึ่งมันไม่มีเราก็เป็นคนที่ไม่มีความรู้เลยไม่มีจิ๊บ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  เ <laughs> ชื่อมโหธรเทวี ถ้าภาษาบาลีก็มโหธรเทวี อืม ไอ้นี่ที่ แต่ละชื่อนี่นะ ไอ้แต่ละวันนี่ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันอะไรวันเสาร์นี่นะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มันไม่เหมือนกันนะ เออไม่เหมือนกันนะนางสงกรานต์อ่ะ เออวันอาทิตย์ก็อีกชื่อหนึ่ง วันอาทิตย์ยกตัวอย่างวันวันจันทร์เนาะ วันจันทร์นี่ชื่อโคลาคะเทวีเนี่ยอันนี้นี่วันเสาร์ วันเสาร์เขาชื่อ อะไรอะมโหธรเทวีหรือมโหธรเทวีปีนี้ นางมโหธรเทวีแปลว่าเทพธิดาผู้มีท้องใหญ่นี่ <laughs> โอเคนะโอ้รู้ไปหมดอะ แน่นตึ๊กเออปีนี้ ไอ้ไอ้เหน็บดอกอะไรอ่ะ เมื่อกี้ดอกอะไรอ่ะ ผักตบชวาน่ะเออ สามหาวหาววอดวอดสามหาว <laughs> หาวหาวสามครั้งสามหาวผักตบชวา นั่งหลังนกยูง กินเนื้ออะไรอ่ะพูดพูดภาษาบ้านเรากินเนื้อกวางเนื้อทรายอ่ะ ไม่ลาบฟานเนาะโอเคนะโอ้โห เพลงก็สนุกเลยคิดถึงไอ้วันสงกรานต์ เออเอาแล้วไปแล้วเอาเลยแล้วเราพูดคนเดียว <laughs> โอ้โหขอโทษด้วย โอ้โห โอ้โห นึกว่าอะไร เห็นโทษนะเห็นเท้าเห็นแข้งเห็นขากันหมดแล้ว เออวันนี้จะมีไอ้นี่เนาะพี่เขานี่โอ้โห สวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากมากพอก่อนกำลังไลฟ์สด <laughs> กำลังทำช็อตไม่ใช่ไลฟ์สด มันยังไม่ผ่านนะจะทำยังไงโอ้โหนี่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 ได้แล้วได้แล้วแต่มีเยอะเอาแค่นี้ก่อนเป็นน้ำจิ้มให้ดูว่าทำยังไง นี่จะลงแล้วล่ะ <laughs> นี่ก็เยอะนี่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 เอาดูก่อนดูก่อนดูก่อน อย่าเพิ่งตัดเนอะให้พี่ๆน้องๆดูก่อนเนี่ยมันก็เหลือไม่มากมันขึ้นเรื่อยๆเลยเลยทยอยเอาออกนี่ นี่เอาไว้เป็นยาง เนี่ยใบก้ามปู ส่วนประกอบของบอนสีเอาแล้วเอาแล้วทีนี้อ้าวไป โอ้โหไอ้ต้นที่หนึ่งดูที่ดูที่ดูที่สวยมากเลยดารานพรัตน์ สวยมากมากเอากระถางที่หนึ่ง เอาขอแค่สองร้อยห้าสิบอ้าวสวยๆนี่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 ทักมาเด้อ พร้อมส่งหนึ่งเอาอย่าแยกไว้เผื่อเผื่อมันจะโอ้มันกำลังพุ่งนะ เนี่ยมันกำลังพุ่งมากเลยดูดิดูดิดูดิเนี่ย กำลังโตวันโตคืนนะถ้าเอาไปเลี้ยงเนี่ย เปลี่ยนกระถางได้เราไปสักพักเปลี่ยนได้ในกระถางที่สองสองร้อยห้าสิบ มา โอ้โหแต่ละกระถางนี้ไม่ต้องพูดแล้วกระถางที่สามเลยเดี๋ยวมันตัด <laughs> กระถางที่สามอ้าว กระถางที่สี่อ้าวดูที่ดูที่เหมือนเลกาซี่เลยอ่ะ สวยๆทั้งนั้นมีแปดกระถางอ่ะ กระถางที่ห้า อย่าเก็บไว้เลย เอาไม่ต้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยุ่งโอ้โหกระถางที่หก สวยๆทั้งกัน นี่กระถางที่หก ตัดก็ตัดไปกระถางที่เจ็ดอ่ะ เพราะว่าเราลงแล้ว กระถางที่แปดนี่ <laughs> ดู นี่พอแปดอันนี้เก็บไว้แบบนี้ เอาวางไว้อ้าว นี่ ยังยังเหลือเวลาเหลืออีกนิดเหลือนิด โอ้โหเหลือเหลือเหลือ <laughs> เหลืออยู่โมต่อ <laughs> อุ้ยลงก็ได้สบายแล้วเนี่ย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 ตุ้มุตุ้มีเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เข้าไปนี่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 สบายแล้วจะใส่แล้วนี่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  โอ้ยมีเยอะนี่แปดกระถางเนอะทักมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด วันนี้ต้อนรับสงกรานต์ สองร้อยห้าสิบพอพร้อมส่ง <laughs> โอ้ยอยากเห็นตัวไอ้ไอ้ตัวแรกอ่ะ ยังไม่ได้ <laughs> เออสงไอ้ไอ้ได้ อย่างนี้ช่วยสักกระถางเนอะ นี่ลาลานพรัตน์ เออเรายังไม่มีช่อง ของเรา เลยออกไอ้ไลฟ์สดไม่ได้ถ้าไลฟ์สดนี่ไม่พอแล้วมั้งเนี่ย เออ โอ้ไอ้นี่หายไปไหนหมดมันเมื่อกี้ออก นี่มันมันยังเหลือไอ้มันยังอีกนะอะไรอ่ะ อันนี้ดาราอันนี้วันที่แปด เอาปิดไว้ก่อนก็ได้อะ เอออย่าลืมนะครับ อะไรก็ลงไปแล้ว เออ เออรู้แล้วนะ ไอ้สงไอ้นางสงกรานต์ปีนี้ นางมโหธรเทวีหรือม มโหธระเทวี แปลว่า อะไรอ่ะ ที่มีท้องใหญ่อ่ะ เออ เทพธิดา ผู้มีท้องใหญ่เออไม่ใช่คนตั้งครรภ์มารอะไรนั่นไม่ใช่นะอันนี้ของเขา เออเดี๋ยวได้วันอาทิตย์นะอันนี้มันตรงกับวันเสาร์ นางมโหมโหธรเทวี วันอาทิตย์ ทุ่งมะเทวี นี่ ทุงมะเทวีทุงมะเทวีแปลว่าอะไร วันจันทร์ก็ชื่อโคลาคะเทวีเดี๋ยวค่อยบอกว่าชื่ออะไรอะไรวันอังคารก็รากสดเทวีเอออันนี้อันนี้ ไอ้บอนสีรากสดนี่มันเป็นไอ้ ชื่อของนางมหาสงกรานต์นะ เออปีนี้ นั่งหลังนกยุงนี่ เหน็บดอกผักตบชวาบ้านเราไม่มีเดี๋ยวกลับบ้านแวะเอาแถวอยุธยาแบบนี้คงจะได้เนาะ <laughs> คงมีเยอะแยะผักตบบ้านเราคงมีอยู่มั้งผักจอกแหนเนี่ย เออ เออคือ วันนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้รับชม จนจบคลิป เดี๋ยว ไอ้ ให้เดี๋ยวจะให้ไอ้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปใครสนใจเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่นี่สวยมากเลยสองร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง ต้อนรับ วันสงกรานต์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <laughs> ได้แล้วโอเคนะครับกับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง สู้สู้สู้ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเฮงเฮงปังปังโอเค นี่ได้แล้วโอ้ยไป